ไม่อยากกลิ่นตัวแรงเคล็ดลับง่ายๆแค่เปลี่ยนสบู่หลายๆคนนะครับหลังอาบน้ำปุ๊บเคยสงสัยไหมครับเปลี่ยนสบู่ก็แล้วเปลี่ยนยี่ห้อก็แล้วใช้ราคาแพงก็แล้วครับผลลัพธ์ที่ได้กลับมาครับกลิ่นตัวยังกลับมาเหมือนเดิมทำให้เราต้องคอยใช้อย่างอื่นร่วมด้วยครับทำให้ว่าต้องเสียเวลาครับเรื่องแบบนี้ครับแก้ง่ายมากครับเพียงแค่วันนี้เราเปลี่ยนไปใช้สบู่ที่มีสารที่เป็นกายสามารถบล็อกแบคทีเรียได้ครับเพียงเท่านี้นะครับกลิ่นตัวก็หายครับและหลายคนก็สงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วสบู่ในกลุ่มแบบนั้นนะเราจะหาจากที่ไหนมันจะหาได้ง่ายไหมหรือทุกอันก็เหมือนกันหมดจริงๆไม่ใช่ครับจริงๆแล้วผมจะบอกว่าถ้าหากเรายังวันนี้ไม่รู้ว่าสบู่แบบนั้นคือเป็นต้องหน้าตาแบบไหนจะหาจากที่ไหนครับผมบอกได้เลยครับนี่เลยสบู่น้ำมันกายรีเฟรชครับสามารถหาซื้อนะครับจะเป็นแอปส้มแอปน้ำเงินแอปดำครับ TikTok เนี่ยสบู่ตัวนี้นะครับหลังจากใช้นะครับผลลัพธ์ที่ได้รับสำหรับคนที่กลิ่นตัวไม่แรงครับใช้แค่สบู่ครับถูทั่วตัวครับเพียงเท่านี้ครับก็สามารถบล็อกกลิ่นได้แล้วครับบล็อกการเจริญตัวเชื้อแบคทีเรียได้ครับเพียงเท่านี้นะครับกลิ่นตัวก็ไม่มีแล้วครับและถ้าหากใครนะครับกลิ่นตัวแรงมากครับสิ่งที่ควรจะทำนะครับก็คือบล็อกขั้นที่สองครับก็คือใช้ตัวนี้ครับตัวสเปรย์น้ำมันกายรีเฟรชนะครับเข้าไปบล็อกตามจุดที่เราคิดว่ากลิ่นตัวแรงมากๆครับเข้าไปบล็อกอีกชั้นหนึ่งหลังจากที่เราใช้สบู่อาบน้ำไปแล้วนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็มั่นใจแล้วครับว่ากลิ่นตัวหายห่วงทั้งวันครับ